สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมคือการแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนนะคะ ตอนนี้เราถึงหน้า 44 แล้วนะคะ ในข้อที่ 4 อ่ะ มาอ่านโจทย์กันก่อนเนาะ โจทย์ปัญหาทำยังไง 1 ต้องอ่านโจทย์ อ่านแล้วก็ตีโจทย์ให้แตกว่า ข้อนี้วิธีอะไร เราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีอะไรนั่นเองเนาะ อ่านช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวจำนวนเต็ม 5 เศษ3ส่วน5เมตร มาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละจำนวนเต็ม 1 เศษ2ส่วน5เมตร จะตัดได้กี่เส้น จะตัดได้กี่เส้นนะคะ นักเรียนจ๋าสังเกตตรงไหนดีนะ นี่ไงเห็นไหม นำมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละเส้นละ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นวิธี หารถูกต้องลูกเขียนจำนวนเต็ม 5 เศษ3ส่วน5นะคะ หารด้วยจำนวนเต็ม 1 เศษ2ส่วน5เท่ากับช่องว่าง ตรงนี้เรียกว่าประโยคสัญลักษณ์ หากนักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาแล้วนักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างถูกต้อง ได้อย่างถูกต้อง เนี่ยถูกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะลูก ถูกไปครึ่งหนึ่งแล้ว อ่ะคราวนี้เราลองมาวาดรูปดู การวาดรูปอาจจะทำให้เราได้คำตอบเร็วขึ้นก็ได้นะคะ เร็วขึ้นก็ได้ลองดูเนาะ เหล็กใช่ไหมเหล็กเส้นครูหาสีที่มันเป็นเหล็กเส้นหน่อยเนาะ สีนี้แล้วกัน อ่ะ เหล็กเส้น ฟูบโอ้ยไม่ตรงเอาใหม่ เหล็กมันต้องตรงอะเนาะ ชุบแน่ เนี่ยเหล็กเส้นหนึ่งนะคะเหล็กเส้นหนึ่ง ยาวเท่าไหร่ลูก ยาวเท่าไหร่คะเหล็กเส้นนี้ยาวเท่าไหร่คะ เหล็กเส้นนี้ยาว5เมตรนะลูกนะ เหล็กเส้นนี้ยาว5เมตรกับอีกเศษ3ส่วน5นะคะ เมตรเนาะ เพราะฉะนั้นตรงเส้นสีน้ำตาลเราน่าจะแบ่งมันได้ทั้งหมด กี่เส้น กี่เส้นลูก กี่ท่อน5ท่อนลองดูก่อนเนาะก็เป็น5เมตรไงก็แบ่งเป็น5ท่อนเนาะเอาแบ่งเท่าๆกัน1 2 3ไม่พอเอาใหม่1 2 3 4 5น่าจะพอดี คราวนี้ ในแต่ละช่องเขาบอกว่า ยังไง เนี่ย5เมตรกับอีกเศษ3ส่วน5แสดงว่าตรงนี้มันมี3ส่วนถูกไหมคะ นี่3ส่วน แสดงว่าตรงเนี้ยในแต่ละช่องตรงเนี้ยลูก มันน่าจะมี5ใช่ไหม5ส่วน เนาะ5ส่วน เพราะฉะนั้นเราก็ลอง 1 2 3 4 นี่5ช่องพอดี ทำไปลูก วาดไป 2 3 4 1 2 3 4 เสร็จแล้วเขาบอกว่ายังไงคะ เขาบอกว่า เขาตัดเส้นหนึ่งอ่ะ1เมตรกับอีกเศษ2ส่วน5 1เมตรกับอีกเศษ2ส่วน5ครูเอาสีอื่นเนาะ การตัดครูเอาขอสีชมพูก่อนนะ อ่ะ1เมตร ตรงเนี้ยคือ1เมตรลูก จากตรงนี้จนถึงอันเนี้ยเนี่ยคือ1เมตรแล้วนะ แต่เขาบอกว่าตัดไป1เมตรกับอีกเท่าไหร่คะ กับอีกเศษ2ส่วน5มันก็คือตรงนี้จนถึงตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นครูจะ ลบตรงนี้ใหม่แล้วก็ทำใหม่นะ ชึบ อันนี้คือ เศษ1จำนวนเต็ม1เศษ2ลูกเศษ2ส่วน5เมตร นักเรียนลองนับช่อง มีกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 1เส้น เขาเอา7ช่อง เพราะฉะนั้น อีกเส้นมันก็น่าจะ7ช่อง เพราะฉะนั้นเราก็อีกสีหนึ่งนะเอาสีเขียวนะ ไปนับไปอีก7ช่องลูก ถึงตรงไหน เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ถึงช่องนี้นะ ครูก็ต่อกัน ช่องนี้ อันนี้ก็อีก ต่อไปครูเปลี่ยนสี เอาสีใหม่ เอาสีม่วง ไปอีก7ช่อง ไปอีก7ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 ตรงนี้นะ คราวนี้เอาสีใหม่ สีแดงว่ะ สีแดง สีแดง 1 2 3 4 5 6 7 อุ้ย พอดีเลย ปั๊บ นี่ อันนี้ก็จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5อันนี้ก็จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5สีเขียวก็จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5ว้าย หนูดู เด็กๆดู ถามว่าแบบนี้ ตัดได้กี่เส้นนี่ลูก ดูนับสิ นับสิ 1เส้น 2เส้น 3เส้น 4เส้น เพราะฉะนั้นมันตัดได้กี่เส้นลูก 4 เส้นพอตัดได้4เส้นแล้วมาพิสูจน์ดูซิว่าจริงหรือเปล่าเนาะจริงหรือเปล่า4เส้นจริงไหมวิธีทำนะคะ วิธีทำ <gasps> เส้นใหญ่ไป วิธีทำนะคะวิธีทำ เขียนก่อนเลยอะไรคะช่างก่อสร้างนำเหล็กยาวจำนวนเต็ม5เศษ3ส่วน5เมตร เขียนไปลูกโอ้ย ช่างก่อสร้าง นำเหล็กยาวนะคะ นำเหล็กยาว จำนวนเต็ม5เศษ3ส่วน5เมตร เนาะต่อไป มาตัดเป็นเส้นนะคะมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละนี่มาตัดเป็นเส้น มาตัด เป็นเส้น ยาวเส้นละ จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5เมตร แต่ตอนถามว่าไงคะ บรรทัดที่3จะตัดได้กี่เส้น บรรทัดที่3จะตัดได้ หนูต้องเขียนตัวนี้ลูกเอาตัวนี้ลงมาเขียนนี่ เอาประโยคสัญลักษณ์ลงมาเขียน จำนวนเต็ม5เศษ3ส่วน5หารด้วยจำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน5เมื่อนักเรียนเห็น จำนวนคละ นักเรียนต้องทำให้จำนวนคละเป็นเศษเกินคูณล่างบวกบนลูก คูณล่างบวกบนนะคะ คูณล่างบวกบนคูณล่างบวกบน5 5 25 25บวก3เป็น28ส่วน5หารด้วย5 1เป็น5บวก2เป็น7เศษ7ส่วน5ตรงนี้ต้องเป็นคำว่าเส้นแล้วนะลูก จะได้กี่เส้นไงคะคราวนี้ต่อไป เคยบอกว่าการหารเศษส่วนมีหลักอยู่2อย่างคือต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษแต่เทอมหน้าก็คือตัวตั้งห้ามไปยุ่งกับเขานะ เขียนเลยลูกเศษ28ส่วน5จากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณจากเศษ7ส่วน5กลายเป็นเศษ5ส่วน7อย่าลืมหน่วยเส้นนะคะ นักเรียนเห็นแบบนี้แนวตั้งตัดได้ไหม ได้ไหม ดูแนวทะแยง แนวทะแยงเป็นยังไงคะ ตัดแนวทะแยงได้ อ้าวตัดก่อนเลย อะไรตัดได้นี่ไง เห็นชัดๆเลยนะ 5 1 เป็น 5 5 1 เป็น 5 ต่อไป ทะแยงด้านนี้ เอาแม่อะไรดี แม่7ไง 7 1 เป็น 7 7 4 28 นี่ อ่ะ คราวนี้เราก็เขียนลูก อันนี้ก็เขียนฝั่งนี้ อันนี้ก็เขียนฝั่งนี้เนาะ เศษ 4 ส่วน 1 คูณกับเศษ 1 ส่วน 1 หน่วยเป็นเส้น คูณกันเองได้เท่าไหร่ตรงนี้ หน่วยเป็นเส้นนะคะ แล้วก็ตอบมาให้ครู ตอบ จะตัดได้นะคะ ชึบเส้น อ่ะ เสร็จ1ข้อนะคะ เสร็จ1ข้อเนาะ เสร็จ1ข้อ วาดรูปมาด้วยนะจ๊ะ ข้อที่4นี้เสร็จแล้วค่ะ ตอบมาให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ